ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบีครับอายุ 27 เป็น marketing ครับผมมีเรื่องอยากถามความคิดเห็นนะครับผมทำงานแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยก็ใส่หูฟังข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็คือปล่อยทิ้งไว้เผื่อใครเรียกอะไรอย่างนี้ผมนั่งฝั่งตรงข้ามกับหัวหน้าแผนกพอดีเขาก็มองผมตั้งแต่ผมใส่หูฟังทำงานแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรทีเนี้ยทำไปไม่ถึง2
ครับ
เดือนเขาบอกไม่ผ่านโปรเขาก็บอกเหตุผลว่าเข้ากันไม่ได้แต่พอผมถามลึกๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วผมทำงานได้นะแต่ว่าผมใช้หูฟังระหว่างทำงานงงไหมสงสัยมากเลยนะว่าใส่หูฟังนี่มันผิดตรงไหนเหรอครับ
อันนี้นานยัง
ประมาณ3-4 ปีที่แล้วครับ
อ๋อ ก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีอะเวลาหัวหน้าเขาไม่ให้เราผ่านโปรเขาชี้แจงเราว่ายังไง
เขาบอกว่าเข้ากับองค์กรไม่ได้ผมว่าก็ไม่น่าใช่อยู่ดีเพราะผมก็ไม่ติดเรื่องการทำงานเรื่องของสังคมอะไรผมก็เข้าได้นะ
เข้ากับองค์กรไม่ได้ แล้วเราได้ถามต่อไหมอะ
ตอนนั้นผมก็ยังเด็กก็ถามประมาณว่าเพราะอะไรเหรอครับพี่เขาก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจุดไหนที่เราไม่โอเคเขาไม่ได้กล้าบอกทั้งหมดมารู้อีกทีนึงตอนออกเมากัน
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้บีจะทำยังไงอะ
ผมก็คงต้องเลือกใส่ตอนที่เขาไม่อยู่
ผมคิดว่าการใส่หูฟังเพื่อที่เวลาเราประชุมมันจะได้ไม่ไปรบกวนคนรอบข้างผมว่ามันดีด้วยซ้ำแต่ถ้าบอกว่าให้ออกเพราะว่าใส่หูฟังก็เข้าข่ายเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้เลยนะคือเลิกจ้างบีเพราะว่าหูฟังแล้วไม่สามารถอธิบายได้ว่าเราทำงานไม่ได้หรือว่าเราเข้ากับคนอื่นไม่ได้ยังไงมันก็ต้องสื่อมาให้ชัดเจนตามหลัก STAR S T A R S คือบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคือเหตุการณ์อะไรทีมย่อมาจาก
ครับ Station นะ
task หน้าที่ตรงนั้นอะเหตุการณ์นี้มันเกี่ยวข้องกับเรายังไง action คือเราทำอะไรลงไปแล้วผลลัพธ์คือ
ครับ
result ตัวสุดท้ายอะมันเป็นยังไงทุกอย่างต้องเล่าออกมาเป็น STAR ตัวเนี้ยให้ได้เล่าออกมาไม่ได้แต่คุณชี้แจงไม่ชัดเจนนี่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อาจจะเป็นการไม่ชอบส่วนบุคคลของหัวหน้างานกับเราผมว่าก็ควรจะต้องเรียกร้องสิทธิ์ตามที่เราควรจะมีครับ
อ๋อเขาก็มี ผมก็อยากรู้เพราะผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเหตุผลอย่างเงี้ยเขาใช้อะไรตัดสินใจ
ใช้หลัก STAR ครับมันต้องอธิบายได้ครบถ้วนแบบนี้ครับมันถึงจะบอกได้ว่าคนคนนั้นน่ะไม่เหมาะกับองค์กรอย่างไรถ้ามันอธิบายไม่ได้ก็คือมันไม่ชัดเจนอ่ะมันก็ไปหลอกเข้ามาทำงานเรื่องของ B ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ฟังละกันขอบคุณ B มากๆนะที่ B มาแชร์ให้กับพวกเรา
ครับ